แม่ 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 แม่
จะได้ไข่หรือจะได้ไม้เท้าน่ะ ไข่ก็ไข่ไม้เท้าก็ไม้เท้า
เดี๋ยวไป ไข่ทั้งไม้เท้า ไหน
โอ้ โอ้ เขาพันหมดแล้วบอก
มาสอนท้ายดู
โชคพวกเขาพัง ทำไม ไม่ใช่การเลย
อะไรแล้ว ไปหาที่ไหนกันเท่า
ครับสวัสดีครับ ครับผมมาประมาณกี่โมงครับ
ไม่มาเอาไว้แล้ว เอาไว้ให้แล้ว คนที่ยังไม่มาเขาไว้ให้แล้วจ้า รอสักครู่รอสักครู่
ยก
นั่นแหละ
ข้างล่าง
เอาไว้แล้ว
อ๋อ เขาเอาไว้ให้แล้ว ของยายอะนะ
มันมีทั้งหมดกี่กี่หลังคาเรือนนะที่ว่า
แล้วแล้ว
จะไปเอาเอง
ไปสิบหลังคาไม่อันนี้เดี๋ยวไว้ให้
อ๋อ
จ้า
แล้วก็มีของคนพิการนะ เธอเธอก็จิ๋ว หาได้หนีให้กูเอาหนมปัง
ไม่เอาแล้วไข่เคยอะ
จะไปทำอะไร แล้ว คนป่วยไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เขามาใหม่
น้องถือไม่ได้ปะเนี่ย ถือไม่ได้ก็ถือลง ไม่กลับเนี่ย เสร็จโรงพยาบาลแล้ว
เขตน้อยหมู่สิบสองครับ อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว add ไลน์เบอร์นี้ใช่ไหมครับ พอดีผม
ได้แล้วรถนะ ใครนะ
เอาไว้ที่รถแล้ว
เอาย้ายย้าย
นี่คนทำงาน
ป้า ม้อย
อะไร โอ้โหมึงก็มาให้อะไรกูมึงทำไมไม่ให้กู
ไปก่อนนะคะ เอา
เข้ามาเลยจะพูดทำอะไร ห้าคน
ว่าอะไรเลย
เลย คนตรง ได้แค่ห้าแผงวันนี้ห้าคน มีแค่ห้าคนไอ้หนูได้ไปแล้วอะ แม่ได้ไปแล้วอะ
อ่าใช่ใช่ซอยตรงนี้อ่าเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีซอยแรกแล้วมันจะชันมากไม่ไปไปซอยที่สองก็คือตรงเข้าไปยาวๆจนไปถึงตลาดเย็นอ่ะ ขับไปเลยครับข้ามไปตรงข้ามไปถึงตลาดเย็น อ่า มันจะมีป้ายทางทางเข้าว่าหมู่ห้าหมู่สิบสอง อ่าครับครับประมาณนั้น ตามแยก อ่าใช่ครับผมแยกขวามือแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยเลี้ยวเข้าไปประมาณสักกิโลนึงนี่แหละก็ถึงครับผม อ่าหอพักพักอยู่ข้างในนี่แหละ ตรงเข้าไปอย่างเดียวเลย ป้ายเหมือนจะไม่มีครับต้องถามคนเลยพี่คนรู้จักผมว่าหอพักอยู่เดียวเลย
ลืมตาเลิศ แกว่าฉันลืมอะไร
อ่าหน้าห้องเลยครับผมถ้าเกิดว่าให้พี่โทรหาผม อ่าไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ ใช่ครับห้องห้องเบอร์ที่สอง
เดี๋ยวจะไปใส่ให้มันใหม่ผมต้มอ่ะ โอ้ ได้กล้วยด้วยเนาะพอดีเลย
หมดพอดีเหรอ แต่ที่เหลือก็ เออของผู้ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ พอดีเขามาส่งของให้ผมนะ ผมก็ เขาแบบด่วนๆเลยนะเขาเร่งไงเขาเร่งไงเพราะว่าเขารีบมาส่ง แล้วเขาก็ไม่รู้ที่ว่าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันลำบากหน่อยนะครับก็เลยเดี๋ยวจะรีบไปแล้วก็จะรีบกลับไม่รู้จะทันเขาหรือเปล่า นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเอาไปส่งบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับผมนี่ สิบสิบแผงนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับผม เป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นอ่า อ่าคนแก่ติดบ้านนะครับผมก็คือสิบหลังสิบแผงนะครับก็คือฝากไว้ให้นั่นเองนะครับเพราะว่าเข้ามาไม่ได้แล้วก็อาจจะแบบว่าไม่มีไม่มีคนอยู่ด้วยไงอยู่บ้านคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกับผู้ใหญ่บ้านไว้ นะครับสรุปแล้วก็คือแจกทั้งหมู่บ้านพอดีเลยนะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับไม่ขาดไม่เกินไม่เหลือนะครับ <laughs> ขายดีมากของฟรี ขายดีมากเลยนะครับ โอ้โห เคอรี่นี่เอ้ยไม่ใช่เคอรี่ ที่เขามาส่งพัสดุนะเร่งผมมากเลย <laughs> เหมือนรีบมากเลย อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็จะได้แบบว่า มาแจกบ่อยๆนะครับผมอ่าที่สำคัญนะครับผม เอฟ ซี ก็ถูกกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับผมบนไข่กันเยอะขึ้นนะครับผมผมก็เหนื่อยขึ้นนะครับ <laughs> แจกไม่หวานไม่ไหวขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการกดแชร์ นะเหมือนจะไม่ค่อยมีผู้ติดตามใหม่เลยเนาะ อืม ก็อนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่แบบว่า ฝากแก้บนเข้ามานะครับผมส่วนใหญ่ฝากแก้บนนะฝากไหว้ไม่มีนะส่วนใหญ่เนี่ยจะไหว้ไข่ไม่มีครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าฝากแก้บนไหว้นี่แบบ ไม่ถึงสามคนนะครับผมที่แบบเป็นไหว้นะเออไหว้นี่ไม่ค่อยมีหรอกส่วนใหญ่จะเป็นแก้บนเลยนะครับที่เป็นไข่นะครับถ้าไหว้ก็จะเป็นดอกไม้ธูปเทียน เป็นเครื่องไหว้แต่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรต่างๆนะครับผมมีไก่ย่างมี เหล้าอะไรประมาณนี้นะครับผมมีเหล้ามีบุหรี่ก็ว่ากันไปอันนั้นคือเป็นการแต่งเครื่องไหว้แต่ถ้าไข่อย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นแก้บนทั้งหมดเลย นะครับ อืม เดี๋ยวหลังจากที่เสร็จจากหมู่บ้านนี้ผมก็จะไปแจกหมู่บ้าน เอ่อมันก็จะมี ห้วยทรายเขกพัฒนาหลังจากเสร็จจากห้วยทรายเขกพัฒนาแล้วก็จะไปบ้านเขกน้อยแล้วก็ไปตามไปตามอ่าไปตามหมู่เลยหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าก็ว่าไป นะครับใจร่มๆใจเย็นๆนะครับผมสำหรับบ้านเขกน้อยนะ ผมไปแจกแล้วห้าครั้งกับบ้านเขกน้อยแต่ว่าผมยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปแบบว่าเป็นเป็นหมู่อย่างเงี้ยนะครับว่าหมู่นี้หมู่นี้อะไรอย่างเงี้ยหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามเนี่ยยังยังไม่ได้เรียงหมู่ไป เดี๋ยวล็อตหน้าจะเรียงหมู่ไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะได้กินกันทุกบ้าน นะครับเจอกันไลฟ์หน้าครับผมคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ